สวัสดีชาว Gamer ทุกคนด้วยนะครับ มาอยู่กับผม IceSeed Gamer นะ แล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม Garry's Mod วู้ฮู้ฮู้ Garry's Mod เนี่ยนะ โอเคนะ วันนี้นะไม่มีอะไรมากครับ เราจะมาสอนทำเครื่องบินกันนะครับ เอ่อ หลังจากที่ผมทำเครื่องบินมาแล้วนะฮะ ดูมันไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่นะ ดูสิ นะฮะ เออ ผมก็เลยแบบ ต้องทำใหม่แล้วฮะเครื่องบิน <laughs> ไม่ใช่ มัน mod นะ โหลดมานะ แหม mod นี้ก็ดีนะ มันมีเครื่องบินหลายแบบนะฮะ ส่วนใครที่อยากทำเครื่องบินก็อยากโหลด mod ก็ไปโหลดได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะแปะ เอ่อ ลิงก์เอาไว้ข้างล่างแล้วกันนะ ลิงก์ mod อะ เออ นะมี mod เครื่องบินสวยๆงามๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินญี่ปุ่นทิ้งระเบิด เครื่องบินสมัยใหม่สมัยเก่าแล้วก็ ฮะ แล้วก็มีพวกเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะครับ อืม เยอะแยะจริงๆนะครับ ส่วนใคร ที่เห็นด่านนี้แล้วคุ้นๆนะฮะ แน่นอนครับ มันก็คือด่านที่อยู่ใน Avenger นะฮะ เออ ใช่ปะวะ เออ Avenger เอาทุย Avenger หนึ่งนะ หรือไม่ก็ เอ่อ เรื่องอะไรนะ เอ่อ กัปตันอเมริกาสองนะครับ เชบาทาโร่ใช่
ใช่
อ่า นะฮะ ตามนั้นนะฮะ ก็ เราจะมาดูกันว่าวิธีการทำเครื่องบินจะทำไง แบบที่เราทำเองเลยนะครับ แหม เราไม่ต้องขับเครื่องบินกากๆพวกนี้นะ <laughs> โอเค ไป เราไปลองทำกันเลยดีกว่าครับ เราจะอยู่ตรงแถวนี้นะฮะ ก็อย่างแรกก็คือ เราต้องเตรียมรถมาหนึ่งคันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรถอะไรก็ได้นะฮะ คันนี้ก็ได้นะ ขับไปก่อนที่ได้ไหม อ่า โอ้ สวยงามอยู่นะฮะ สมมุติเราจะเอาคันนี้มาทำเป็นเครื่องบินนะฮะ เราก็ต้องเตรียมรถไป มันจะได้ปะวะ เดี๋ยวลองดูนะฮะ อันนี้จริงเราเราต้องใช้ไอ้นี่นะฮะ ไอ้เรือ เรือ เรือ ต้องใช้เรือนะครับ ที่ขับได้นะ เราจะมาลองดูว่าไอ้เนี่ยใช้ได้ไหม มา อืม ผมกลัวใช้ไม่ได้ว่ะ ไม่เป็นไรหรอก เสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็มาเข้าไปที่โหมดไอ้ตรงนี้นะฮะ ไปเลือกวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะทำเป็นมาทำเป็นปีก ของเครื่องบินเรานะฮะ เราก็จะมาเลือกกันว่าจะเอาเชี่ยอะไรดีนะครับ แหม ก่อนนะ เราต้องทำแบบ hardcore เลยนะ เออ เนี่ยแหละ ใช่เลย <laughs> เออ เท่ดี โอเคละ เออ จะ เออ คุย ตัวนี้ไม่ได้แล้วนะฮะ เราต้องเอาเป็นเรือแล้วครับผม นะ ไอ้นี่ก็ไว้ทำนอกรอบแล้วกัน ทำเป็นเรือมันจะสามารถแบบ นี่จะลอยบนฟ้าได้นะฮะ ถ้าเป็นพวกรถอะไรพวกนี้จะมันจะไม่ค่อยทำได้หรอกไอ้พวกนั้นอะ ที่ลอยบนฟ้า กดนี่แล้วก็เลื่อนมานี้แล้วก็ไปติดตรงนี้นะครับ ติดตรงไหนก็ได้ของส่วนของไอ้เนี่ย ทำเป็นปีกนะฮะ นี่เราทำเป็นปีก อ๋อเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวเงาะแบบสุดๆนะฮะ อันนี้จะทำแบบเร่งรีบเลยนะ โอ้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 โอโอเค ทำให้มัน balance กันนะฮะ balance ซึ่งไปเกี่ยวอะไรกันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าบินยังไงมันก็บินแบบเทพๆอยู่ดี บินแบบพรูตูมเละเทะอย่างเงี้ย เรามาดูกันว่า balance กันมายังยังใช่ไหมฮะ อ้าวแปะ โอเค แปะ โอเค ได้แล้ว แล้วก็ไปเข้าไปที่หมวด เอ่อ ตัวเชื่อมนะฮะ อยู่ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆกับคำว่า อะไรวะ แถบเริด <laughs> เชี่ย อ่านไม่ออกนะฮะ มันเป็นตัวอักษรของไอ้อะไรสระมันหายหมดครับ อ่า ก็นี่ครับ ตัวเชื่อมนะฮะ ตัวนี้ปรับเป็นภาษาไทยด้วยนะ ผมกากอังกฤษ โอเค เรามายิงที่นี้ปึ๊บหนึ่งปึ๊บสองนะฮะ ปึ๊บหนึ่งปึ๊บสองนะครับ โอเค หลังจากนั้นครับ เราอย่า เราต้องกดตัว ตัวอะไรวะ ตัว X นะฮะป่าวะ เออ นั่นแหละ เราต้องเปลี่ยนเป็นปืนก่อนนะฮะ เออ ชิบหายแล้ว ไม่เป็นไรนะ เปลี่ยนปืนนะ เอ้ย กดตัว R นะฮะ ปึ๊บ อ่า ตัว R มันจะทำการปลดล็อกไอ้พวกนี้หมดเลยนะฮะ แหม เยี่ยมจริง แต่ถ้าเกิดเราใช้พวก เอ่อ ที่เราเชื่อมอยู่เนี่ย แล้วเรากดตัว R ดูนะฮะ ทุกอย่างจะหายหมดครับ อ้าว ชิบหายแล้ว กูทำอะไรวะเนี่ย เอา เอา เอาใหม่นะฮะ แล้วก็ทำปึ๊บ ปึ๊บนะฮะ ต้องระวังให้ดีนะครับ คนที่ตัดจัดฉากอะไรพวกนี้นะครับ ต้องระวังในการใช้เครื่องมือด้วยนะฮะ เพราะว่าสมมุติเราทำเสร็จอย่างเงี้ย เราใช้ตัวเชื่อมเสร็จปุ๊บ เอาออกเท่านั้นแหละฮะ เปลี่ยนผิดปุ๊บ จบครับชีวิตคุณนะครับ จัดใหม่หมด ผมเป็นมาแล้วไม่ต้องห่วงครับ เวลาสร้างลงสร้างหนังอะไรเงี้ย นะ โอเค ค่อยพูดถึงเรื่องหนังอีกทีแล้วกัน เอามาตัวเชื่อมก่อนนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ โอเค โอเค เราได้ส่วนของปีกที่เป็นปีกอันที่โหดร้ายที่สุดของผมมาแล้วนะ นี่ปีกเฟี้ยว เฟี้ยวกับไอ้พวกนี้ อู้กากไอ้สัตว์พวกเนี้ย <laughs> เสร็จแล้วนะฮะ เราก็จะสามารถขับได้ อุ้ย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 กระตุกกระตุกกระตุกแหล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 ก โอเคมาแล้วฮะ ตอนนี้ก็เมื่อกี้มันเกิดอาการแหลกแบบ นานๆจะเป็นทีนะฮะแหลก โอ้ นี่เป็นปีกได้ ต่อถึงไหนแล้ววะ ตัวเชื่อมใช่ไหม เสร็จแล้วก็เราจะมาทำให้มันบินได้กันนะฮะ โดยการใช้ hoverboard นะฮะ ซึ่งไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่า เพราะว่ามันไม่มีสระอ่านไม่ออกครับผม ในที่เอาอย่างนี้แล้วกัน อยู่ข้างๆคำว่าโคมไฟฮะ เนี่ยโคมไฟเนี่ยอยู่ อยู่ข้างบน นี่จะเจอกับไอ้ลูกบอลกากๆนะฮะ อันนี้ ขน ขนนะฮะ อยู่ขนเนี่ย อันนี้จริงมันอ่านว่าขึ้นนะ แต่มันในนี้มันเขียนว่าขนนะฮะ ก็อ่านแม่งตามไปว่าขนแล้วกัน ขึ้น เอาขึ้น ขึ้น ขึ้น number ก็กดไปครั้งหนึ่งแล้วกดไปเลขสี่นะฮะ โอเค กดเป็นเลขห้าครับ อืม ตามนั้น โอเคนะ แล้วก็จะมาเลือกกันว่าจะเอาไอพ่นเป็นอันไหนดี เอ้ย ไม่ใช่ไอพ่น เขาเรียกว่าที่ลอยนะฮะ ก็นี่ครับ เราจะใช้เจ้านี่กันแล้วกันนะฮะ เราจะติดเป็นสี่มุมนะฮะ ตรงนี้หนึ่ง แต่ว่าอย่าพยายามอย่าติดเยอะนะ เพราะว่ามันจะทำการเนี่ย เครื่องมันจะยกได้นะครับ อ่า ติดปุ๊บ อ่า โอเค เราก็ได้เครื่องยนต์มาแล้ว เราก็ลองกดบินดู ปุ๊บ ปุ๊บ โอเค บินได้แล้วนะฮะ ตอนนี้บินได้แล้ว ลองกดเข้าไปนั่งดูสิ อ่า อันนี้กด control นะฮะ เพื่อทำการเปลี่ยนมุมมองไปบุคคลที่สาม สามารถ โอเค เราเลื่อยได้ไหม ดูสิ หนักไปไหม โอเค ได้นะฮะ เสร็จแล้ว มันไม่สวยนะ เราต้องทำการลบไอ้พวกนี้ออกไปนะฮะ ไอ้พวกทำให้มันล่องหนนะครับ หลายคนคงจะทำไม่เป็นกันนะ ซึ่งรวมถึงผมด้วยสมัยก่อน ถ้าใครแบบว่าไปโหลดพวกมอดล่องหนมา เฮ้ยจะล่องหนจะล่องหน ไม่ใช่นะ มันมีอยู่ในตัวแล้ว มันจะเขียนคำว่า อ่า ไหนวะ เฮีย ไหนวะ ก่อนนะ คำว่าสีอ่ะ เนี่ยฮะ color นะ color color สีนะ อยู่คำว่าข้างล่างคำว่ากล้องแล้วกันนะครับ โอเค เราจะเลื่อนตรงนี้มาที่เป็นรูปกระดานหมากรุกนะฮะ ตรงนี้เลื่อนปุ๊บ นี่ ให้เป็นอันนี้นะฮะ เสร็จแล้วทำการฉีดเข้าไป ปุ๊บ ปุ๊บ นี่ มันจะหายไปแล้วนะฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้ นี่ไม่มีอะไรเลย นี่หายไปแล้ว นะครับ นี่เลย โอ้ย แบบ perfect ดูดิกดลอยขึ้นได้ไหม ไอ้ยะ ไม่น่าเชื่อ นะครับ ขั้นตอนที่สองนะคือเราทำการใช้ไอพ่นนะฮะ นี่ไอพ่นนะ อยู่คำว่า เอ่อ ไม่รู้เหมือนกันนะ อยู่เกือบรองสุดท้ายนะฮะ ล้อแล้วก็คำว่าอะไร ทูสักอย่างนะฮะ แล้วก็นี่เลยไอพ่นนะฮะ แล้วก็เลือกกันว่าไอพ่นจะไปอยู่โหมดไหนนะ แป๊บนึงผมขอไปเอากล้องออกก่อนนะฮะ เฮ้ย <laughs> ไปเอากล้องออกก่อนนะฮะ รี รีมูฟได้ฮะ รีรีมูฟ อ่า สวัสดี ไอทาโร่ กล้องออกก่อนนะ แจ๊ะ โอเค มันจะไปชนกับกล้องไง ผมไปปรับเอาไว้ โอเค ไปที่ เอ่อ โฮม ไม่ใช่ ไอพ่นดิ ไอพ่น เนี่ย ไอพ่นนะฮะ มัน อันนี้มันเขียนว่า ไอพ่นนะ ไอพ่น อืม ตามนั้นนะครับ เปิดมายังมัน เปิดแล้วเนาะ แล้วก็เลือกกันเลยว่าจะเอาไอพ่นแบบไหน จะเอาแบบใหญ่บิ๊กเบิ้มไหมนี่ บิ๊กเบิ้มนะ อ่า ส่วนใครอยากได้ไอพ่นเป็นยังไงก็ไปปรับเซตค่าตรงนี้ได้เลยนะ นี่ อันแรกจะเป็น เป็นยังไง เป็นละอองนะ เป็นแบบสะเก็ด อันที่สองจะเป็นพวก นี่จะเป็นรอยสีฟ้านะ อันที่สามจะเป็นไฟนะฮะ บุ้ม โอ้ย อลังการดาวล้านดวงมาก อันที่สี่จะเป็น no effect นะครับ ไม่มีอะไรเลย ไหนมันบอกไม่มีอะไรวะ บ้าหรือเปล่า ไฟก็ได้นะ อันนี้เป็นอะไรไม่รู้นะ เป็นควันนะครับ มา และนี่แหละฮะ อันสุดท้ายคืออะไร เรามาดูกันนะ อ๋อ นี่จะเป็นแบบรอยบุ๋มบุ๋มฮะ บุ๋ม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 เนี่ย เหมือนมนุษย์ต่างดาวครับ โอเค เป็นผมผมจะเอาอันนี้ฮะ อ่า อันนี้ อะไรวะ นี่คืออะไรฮะ ลองมองดูดิ โอ้ ทำเป็นเสียงเหรอเนี่ย โอ้โห ใช้ได้อยู่ อ่า อันนี้เป็นเสียงนะครับ แล้วก็สามารถปรับได้ ผมจะเอา สมมติผมจะเอานี้ แต่ว่าจะเอาใหญ่หน่อย <laughs> Come on แต่มันจะไปได้เหรอวะ ไหวอ่ะ ช่างมันนะ แล้วเราก็จะมาเอา นี่ฮะ เอานี่ปึ๊บ มาแปะไว้ตรงข้างๆนะ แปะไม่ได้ด้วยดิ เอานี่ขึ้นก่อนนะ เอ้า <laughs> ไปทำอีท่าไหนน่ะ โอเค ไปก่อนนะ เดี๋ยวเชื่อมก่อน เชือกตัวเชื่อม โอเค อุ้ย อ๋อ ลอยนะฮะ ลอย แต่ว่ารู้สึกว่าตรงนี้มันจะแบบ เราต้องทำให้มันตรงตัวกันนะฮะ โอเค กดปึ๊บ อ้าว เป็นอยู่แล้วนี่หว่า โอเค นี่ นะฮะ เมื่อกี้มัน ถ้าเกิดสมมติมันลอยอยู่เงี้ย เราไปดึงมันลงมา มันก็จะแบบแครกลงมาด้วยนะฮะ แหม ตามนั้น เอ้ย โอ้โห ลืมตั้งเวลาช่างแม่งแล้วกัน นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไอพ่นมาเหมือนเดิมนะฮะ เอาให้มันเยอะหน่อย ไอพ่น จะเอาเป็นตัวอะไรดีนะ ไอพ่น เอ่อ อันนี้แล้วกัน นะฮะ ปึ๊บ เอา อ๋อ โอเค ผมขอโทษครับ ผมลืม ผมลืมนะฮะ ปกติไออันนั้นน่าจะเป็นอันสุดท้ายนะฮะ เพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่ยุ่งยากมากเวลาใช้งานอย่างนี้นะฮะ โอเค ก็เอาไอพ่นมาตรงนี้ ปึ๊บ ติดติดกดดีวะ ติดตรงนี้ฮะ แหม จะทำให้มันเรียบก็ไม่ได้ด้วยเนาะ เอาไงดีวะเนี่ย อะไรวะ สลบ อืม ช่วยกูได้มากครับ เอาไอ เอาไอพ่นอะไรก็ได้นะตรงนี้ ก็เอาสมมติเอาจานบินกากมาติดไว้นะ เฮ้ย ตรงนี้ไม่ใช้ไม่ได้วะ อ่าต้องทำต้องเอาวัสดุที่ใหญ่กว่านี้นะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะบินไม่ได้เอา แต่ก็ไม่เป็นไร มันก็ได้อยู่นะครับ ก็สมมุติเราเอาประมาณนี้นะฮะ อ่า เราสามารถบินได้แล้ว อ่า โอเค แล้วก็ได้ยานบินสุดแสนจะเฟี้ยวฟ้าวของเรามาแล้วนะฮะ ก็แต่งสีอะไรก็ว่าไปนะฮะ เนี่ยเอาไอ้พวกนี้มาทำเป็นรูปหัวใจอย่างเงี้ยติดเข้าไป ปึ๊บหนึ่งดอกนะฮะ มันจะเป็นไงวะ ดูกัน เท่ เดี๋ยวเดี๋ยวได้มาคุยกับผมก่อน เรามาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ นี่ ผมเป็นฮาร์ดโล่นะเว้ย อ่าฮะ นี่ครับ <laughs> ลองบิน <laughs> แล้วลองบินไอพ่นโอ้โหโอ้โห เดี๋ยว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 คุยคุยกันก่อน คุยกันก่อน โอเค นี่ฮะ เราก็สามารถ บินได้อย่างอิสระเสรีเลยนะฮะ แล้วก็ค่อยๆไปนะครับ มา โอ้เย่ เย่เย่ โอ้โห นะแล้วก็บินไป โอ้ยขึ้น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 กดผิดสัตว์ นะตามนี้ครับ อืมยังไง รู้สึกหล่อขึ้นไหมฮะ ก็หลักๆมีอยู่แค่นี้นะครับ แล้วก็สามารถจอดได้ ลงจอดแบบนิ่มๆได้นะฮะ กด ไม่ไม่ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วไม่นิ่มๆไปแล้วนิ่มไปแล้ว ขึ้นครับ ขึ้น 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 โอเคฮะ เราจะไปลงจอดก่อนนะฮะ มันต้องมีไอพ่นเยอะๆนะ ไอพ่นเยอะๆ มันถึงจะดีมากครับ คือแบบ ผมไปเอารั้วผิดไง มันก็เลยเนี่ย มันก็เลยจะไม่ตรงกันนะ โอเค โอเค ลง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  อืม ลงแบบนิ่มนวลนะฮะ โอเค ก็การ ทำเครื่องบินก็ประมาณนี้แหละฮะ ไม่มีอะไรมากมาย นะ เราก็ได้เครื่องบินกากๆมาหนึ่งแล้ว ซึ่ง ต้องลำบากในการ เนี่ยฮะ ต้อง กดเลขหนึ่งเลขสองเลขสามในการบินนะ ตามสเต็ป ก็ ก็ปล่อยแม่งไป บ๊ายบาย <laughs> โอเค มีประมาณนี้ฮะ ส่วนเครื่องบินพวกนี้ก็จะขับค่อนข้างจะยากนิดหน่อยนะ อุ้ย เอาละแหละ โอเค เดี๋ยวผมขับไปดูแล้วกัน เป็น mod ที่ขับเครื่องบินยากมากนะฮะ เราจะเอาเครื่องบินของทางการไป นี่เครื่องบิน เอ เอ นะ เครื่องบิน เอ เอ เราค่อยๆวางนะฮะ มันเปราะบางมาก นี่ไง ไอสัตว์ค่อยๆวาง อ่า โอเค ดังกิ๊กกี้นะฮะ เราขึ้นไปปุ๊บ สอนเลยแล้วกัน กดขึ้นอย่างนี้มันไม่ติดก็ต้องกดตัว อาร์ ครั้งหนึ่งก่อนนะฮะ ให้มันสตาร์ทเครื่องก่อน เสร็จแล้วก็ไปโลด โอ้โห เอาเบาขึ้นนะฮะ นี่ครับ เราก็ได้เครื่องบินมาแล้วครับ สามารถบินได้แล้ว นี่ตามนี้เลย นะ นี่เป็นไง โอ้ย สุดแสนจะเฟี้ยวฟ้าวนะฮะ มองได้นะ เหมือน Battlefield สาม นะครับ Battlefield สาม เวลามองต้องกด Space Bar ก่อนนะฮะ ตามสเต็ปเขาเลย กด Space Bar แล้วมองได้ ซึ่งเราก็ปล่อยแม่งก็ <laughs> โอ้โหดังปุ๊บ เฮลิคอปเตอร์เช่นเคยนะ อันนี้เหมือนเฮลิคอปเตอร์ของ Arma สามนะฮะ ซึ่งเราสามารถเข้าไปเหยียบข้างบนได้นะ นี่ เปลี่ยนมุมได้ด้วย เวลาเล่นกับเพื่อนก็เปลี่ยนกด เอฟ หนึ่ง สอง สาม นะฮะ เปลี่ยนแบบ มอง อย่างนี้ได้นะฮะ ก็ ถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะ ผมยอมรับเลยว่า mod นี้แม่งเก่งเจ๋งจริงๆนะครับ อืม ก็คลิปนี้ก็คงขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ส่วนคลิปหน้าจะเจอกับ ไอเดีย ไอจะเรียกไอเดียไหมไม่ไม่เรียกดีกว่า คลิปมันจะสอนอะไรก็ ค่อยมาดูกันอีกทีแล้วกันนะฮะ โอเค ก็เอ้ยเดี๋ยวผมขอพูดอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องหนังนะฮะ ผมกำลังคิดเนื้อเรื่องอยู่ จะบอกว่าจะคิดแม่งตั้งนานแล้วแต่ก็ยังไม่คิดสักทีนะฮะ มันคิดยากไว้ต้องเข้าใจนะครับ ก็ส่วนใครที่ชวนผมเล่น Garry's Mod บ่อยๆก็ ขออภัยด้วยที่ไม่ได้เล่นนะฮะ เพราะว่า อย่างแรกคือผมขี้เกียจเลยฮะ ไม่แล้วก็อย่างที่สองผมเล่นเกมอื่นอยู่นะครับ ไม่มีอะไรมากครับ แต่ผมจะบอกว่าคิดดูอีกทีก็แปลว่าผมอาจจะไม่เล่นก็ได้นะ โอเค <laughs> บอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อน โอเคฮะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ ส่วนคลิปหน้าจะเจอกับเกมอะไรก็ไปติดตามชมกันเอาเองแล้วกัน โอเค บ๊ายบาย วู้ฮู้ฮู้เย้ ยิงแม่ง ทนทาน ว้าว เครื่องบินสวยๆเต็มไปหมดเลย จะเลือกคันไหนดีวะเนี่ย โอ้ย กลุ้มใจจริง เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวจรวดไข่วะเนี่ย